โอเคนะครับกับสวัสดีพี่น้องทุกๆคนเลยนะฮะเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะฮะ กลับมาอีกครั้งนะฮะตอนนี้ช่องของเราก็กลับมาอีกครั้งจากที่หายห่าง ห่างเหินไปนาน ไม่ได้ลงคลิปเลยอ่ะโอ้โห ยอดคนดูก็ลดลงไปเรื่อยๆเราติดปัญหานิดนึงนะฮะว่า ทำไม เราติดปัญหาเรื่องจอคอมนิดนึงนะครับผม ก็เลยทำให้เราอัดไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ตรวจสอบมันดีๆก็ได้ มันก็เลยแบบ ทำให้หน้าจอเต็มล้นออกมาเราก็เลยทำออกมาไม่ได้นะฮะ ก็ นี้เราก็กลับมาแล้ว ก็เราจะมาสร้างความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชมกันทุกคนเลยนะฮะก็ เราก็จะมาดูกันว่าการที่เราเนี่ย ช่วยเพื่อน การปั่นไฟของเราเนี่ยมันสุดจัดประหลัดบอกเหมือนเดิมอยู่แล้วนะฮะว่าของเราเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะฮะผม ก็ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะคุยนะฮะ ก็คุยกันสักนิดนึงเผื่อเฮ้ย เจอตัวใหม่เลยเหรอ ชนะกับเดอะลิท เฮ้ยเจอตัวใหม่เลย ผมไม่รู้ว่าไอ้ฆาตกรตัวใหม่เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะผมคือแบบ ผมทำได้ผมก็อัดเลยพอผมเข้ามาปุ๊บก็ เราไม่รู้ความสามารถมันอะ เฮ้ยอยู่นั่นไงเห็นไหมทุกคน โอ้โห ลอยไป โอ้โหมาแล้วโดนแล้วเพื่อนเราโดนแล้ว ไอ้กล่องนี่คืออะไรอ่ะ กล่องคืออะไร ฮะ อะไรอะลูกเต๋าเสี่ยงทายเหรอ เมื่อกี้ ใช่ปะทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ เอ้ย โอ้โหเพื่อนล้มเลย แป๊บเดียวเองอ่ะ เราก็ปั่นไฟกันเลยนะโอ้โหมีคนตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโอ้โห รู้สึกตื่นเต้นในที่สุดก็กลับมาแล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ อย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อ๋อไล่เพื่อนอยู่นี่หว่า ยิงลำแสงออกมา เราไม่รู้เรา กำลังดีใจอยู่ตอนนี้ ที่เรากลับมาเล่นได้ โอ้โหเพื่อน เพื่อน มา ฮีเลย มาไหนๆก็มาแล้วเพื่อนเลย ฮีเลยแล้วกัน ฮีอย่างรวดเร็วทันใจ เรามี perk heal เร็วมานะฮะ เราอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้โห warp ได้ไหม เฮ้ย ประตูสู่ห้วงมิติลึกเหรอ เดินทางผ่าน เข้ามาแล้ว เพื่อนอยู่ไหน โอ้โห งงดีครับ งงดีครับเราอะ เรางงดีครับ อ้าวอยู่ตรงนี้ มาแล้วเพื่อน มาแล้ว หินเลยหินเลยแล้วกัน หินเลยแล้วกันหวังว่ามันคงจะยังไม่มา หวังว่ามันจะยังไม่มา โอเคเพื่อน ไม่ต้องร้อง เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่โอเค มันมาว่ะ มันมาแล้วว่ะ มันมา มันมามันมา เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนละ มันอยู่ข้างบนนะ อยู่ข้างบน อ๋อ เป็นคุกใต้ดินนะทุกคน อันนี้ออกได้ไหมเนี่ย วาร์ปมาจากไหน โอเคประตู วาร์ปแล้ว วาร์ปได้ ปั่นไฟเลยเพื่อนปั่นไฟเลย ปั่นไฟเลย มันเจอตัวใหม่ตื่นเต้วตื่นเต้ว เพื่อนน่าจะไม่รอดแล้วล่ะดูทรงแล้ว เพิ่งปั่นไปแค่เครื่องเดียว โอ้เรียบร้อยเพื่อนเดสมอลเล่แล้ว อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย คือ ด่านนี้ยังบั๊กอยู่นะฮะ แผ่นไม้ยังล้มแบบอย่างนี้อยู่เลย ด่านนี้ยังบั๊กอยู่ยังบั๊กอยู่ เอ้ยโอ้โหหลบไม่ได้ เฮ้ยเราจะไปทางไหนดิ เอ้ยเกือบแล้ว เออโอ้โห เราน่าจะมองหลังก่อนโอ้โหเราตื่นเต้นไปไงคือแบบเรากลับมาแบบ กลับมาแบบให้ท่านผู้เล่นให้ท่านผู้ชมดูอย่างเงี้ยเราก็ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเลยโอ้โห ห่างเหินก็ไปนานโอ้โหเจอตัวใหม่ เออ เพื่อน เพื่อนเพื่อน help me help me please help me please โอ้โหน่าจะไม่รอดอ่ะเพื่อนเอ๋ย น่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอดนะฮะโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะครับงานนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเพื่อน โอเคโอเคไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย เดี๋ยวจัดเอง เดี๋ยวจัดเอง มันต้องมีแก้มืองานนี้ ต้องมีแก้มือ ต้องมีแก้มือดิ โอ้โหยิงบีม โอเคไปช่วยก่อน เพื่อนจุกไว้นะเพื่อนจุกไว้ เพื่อนจุกไว้เพื่อนจุกไว้ จุกไว้เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนเองโอเค โอเค โอเคฮีนเลย ฮีนให้อย่างไวเลย ฮีนให้อย่างไวเลย โอเค ฮีน ฮีน การกดของเราอาจจะไม่แม่นยำเลยนะฮะ โอ้โหฮีน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยงานนี้ งานนี้เป็นไงเรียบร้อยเลย เราจะไปช่วยเพื่อนนะฮะ เราจะไปช่วยเพื่อน เขาจะมาไหม มาเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยผมกระดูกเหรอ ผมกระดูกเหรอ เฮ้ย โอ้โหตึงรู้สึกแบบคิดตึงๆมือไงไม่รู้ คิดเครียดอะนะ ไม่อยากจะบอก โอเคเพื่อน ไม่ให้ไปช่วยเลยว่ะ ไม่ให้ไปช่วยเลย แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปช่วยเราจะไปช่วย โอเคเพื่อนใจเย็นๆนะโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลยงานนี้ โอ้โห ต้องฮีตัวเองละ ต้องฮีละ ต้องฮีละ โอเคเฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคเพื่อน ไปเลย ไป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  เฮ้ยติดอะไรอะ ติดอะไร โอ้โหติดอะไรวะเมื่อกี้ ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย โอ้โหโอ้โหตกใจหมดโอ้โห โอ้โหตกใจเลยเมื่อกี้ โอ้โห อะไรอ่ะ เราสาดจุกดีจุกเด่นแล้วนะเนี่ย แต่ทำไงได้เราตาย เราตาย เศร้าใจ เออ เพื่อนเอาไงเพื่อนไปหาหลุมเลยไป หาหลุมเถอะ ตายแล้วจะตายแล้ว เออโอ้เพื่อนรักเกิน รักเกิน โอ้โหรักเกิน รักเกิน โอ้โหไปเลยโอ้โห เอาอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ หาหลุมเลย ฟื้นฟูตัวเองก่อน ฟื้นฟูตัวเองเพื่อนน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณ อยากจะร้องไห้ ขอบคุณจัดๆเลยเพื่อน เราจะหาหลุมไม่เจอเพื่อนเลย เราจะไม่ลืมการเสียสละของเพื่อนครั้งนี้ เราจะจดจำเธอไว้ เราจะจดจำนายไว้ เราจดจำนายไว้ไม่ลืมเลือน สู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆเราเป็นกำลังใจให้ หินแล้วหินเสร็จแล้ว โอเคหินเสร็จแล้ว โอเคไหนๆเพื่อนก็สู้แล้ว เราก็สู้บ้าง เออค่อยๆปั่นนะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย หลุมจงเกิดตรงข้าเดี๋ยวนี้ หาหลุมเลย หาหลุมเลยครับผม อยู่ไหนวะหลุมอะ เออโอ้โห มันปล่อยให้รอดว่ะ มันปล่อยให้รอดท่านผู้ชมเห็นปะโอ้โหเหมือนหูฟังผมจะไม่ดีอ่ะ คือแบบฟังเสียงท่อไปอยู่ตรงนี้ได้ยินแต่เสียงขวาอะไรอย่างเงี้ย อื้อหือ อะไรวะ เราฟังเสียงท่อไม่ดีเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะฮะก็เป็นการกลับมาของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับผมก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย กลับมาแล้ว